สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของข้า ช่องนายฟ้อนต์ข้าจะพานุไปเป็นราชาแห่งเทพเจ้าให้ได้ อะไรนะ ไม่เชื่อเหรอข้าคงไม่ต้องพูดอะไรมากเจ้ารอดูแล้วกัน พูดเยอะเจ็บคอแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ให้ข้าด้วย ไม่งั้นจะโดนสักป้าบหรอกดไลค์แล้วใช่ไหมงั้นเราไปดูคลิปนี้กันเลยครับ let's go
ซีรีส์นี้ผมได้ทำการสร้างรหัสใหม่ขึ้นมา และทำการเริ่มเล่น All Star ตั้งแต่เลเวลสูงถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือนู
จะมีความฝันสิ่งใดก็จงทำมันต่อไป
แม้มันอาจไม่ได้ง่าย อาจมีหนามอยู่ตามทาง แต่สักวันหนึ่งมันจะเป็นจริง ต่อให้ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่เจ้านูบก็จะสู้ต่อไป
เชื่อใจนูบได้เลยครับพี่พี่
เฮ้ยพ่อหนุ่มวันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอด้วยนะ รู้จักนี้หรือเปล่าร้าน Easyfarm โดนหนึ่งอะบริการรับฟาร์มที่ไม่ได้แค่รับฟาร์มอย่างเดียวนะเออบริการจำหน่าย ไอ ดี Blox Fruits ไอ ดี King Legacy ราคานี้แบบอู้หูลูซี่ถูกมากเลยอะแม่ทั้งนี้ยังมีบริการกดเพชรออสตากดผลปีศาจ TOWER กดเกมพาสบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยาไม่ขโมยแน่นอนฝาก Easyfarm ไม่ได้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเออ
สวัสดีครับวันนี้เราไปอยู่กับ All Star ใน อี พี สี่ นะผมอาจจะไม่ได้เปิดคลิปอะไรมากนะตอนนี้นะคนดูบอกว่ามีโทโดสี่ดาวมานะครับแล้วเดี๋ยวไปทำห้าดาวนะเราก็จะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับผมเออไปสุ่มเลยนะครับผมอ่ะบาร์กี้แล้วหนึ่งนะมาดูกันความเกลือผมนะอ่ะ <laughs> เกลือไหมเกลือไหมไอ้ตัวห้าดาวออกโจทาโร่ไม่รู้โจไม่ใช่โจทาโร่หรือตัวตัดตัวไหนผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อนะครับผมอาจจะพูดชื่อผิดนะผมขอโทษด้วยครับเอ้ยตัวห้าดาวออกเฉยเลยดวงดีเฉยแต่ว่าโซโดสี่ดาวไม่ออกปะเนี่ยถามจริงเอาดีดีไม่ตายโอ้ได้โทโดสี่ดาวมาหนึ่งตัวแล้วครับโหโทโดสี่ดาวออกตัวเดียวมันต้องใช้สองตัวหรือเปล่าหรือเยอะกว่านั้นโทโดสี่ดาวต้องใช้สองตัวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องหาอีกตัวนึงให้ได้ก่อนนะครับผมโอเคผมสุ่มอีกรอบนึงนะคือแบบเปลืองเพชรไหมอะจริงๆอะผมว่ารอห้าดาวไหมไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่ผมก็ค่อนข้างที่จะเกลือในเรื่องตู้อยู่นะเวลาแบบผมมาเล่นอะไรเงี้ยเวลาผมเล่นจะมีแต่ตู้เกลือนะโอ้เมลิโอดัสเหรอเออเมลิโอดัสกูไม่ได้อยากได้มึงโทษไม่ได้เมลิโอดัสไม่ได้โอ้โหกูเสียหายหนักมากโอ้ได้แล้วโอเคสวยเยี่ยมแค่นี้แหละพอใจแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงด่านไมฮีโร่เนาะนี่ได้โทโรมาสองตัวนะครับเดี๋ยวทำเป็นห้าดาวมันจะเก่งมากๆเลยนะครับผม เอ่มคนดูครับผมมีอะไรจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะผมได้ทำการถ่ายลง story อยู่ นี่คือแบบว่าอัดมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับคือยังไม่รู้ตัวเลยว่าคลิปมันจอยืดจนจนถึงไหนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยทำไปได้นะครับผม อืมคือระหว่างนี้เนี่ยผมจะบอกว่าไอตอนที่อัดจอยืดเนี่ยมันมีฉากสำคัญบางอย่างนะก็คือว่าผมไปดูตู้ที่มีกาโร่แต่ผมเนี่ยจำหน้าไอกาโร่ไม่ได้นะครับผมแล้วคนดูที่เป็นสมาชิกช่องมีกูคุยกับผมในเฟซเนี่ยก็บอกว่าพี่ครับมันมีตัวที่ชื่อว่ากาโร่อยู่ในตู้นะผมก็เลยอ้าวชิบหายแล้วกูลืมก็เลยกลับไป search อะไรผู้ติดตามใครชื่อต้าขอบคุณครับเออต่อเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับผมจะลงแบบยาวๆเลยนะฮะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรสำคัญก็เดี๋ยวจะข้ามไปเนาะอ่ะผมลืมบอกไปนะครับในรอบนี้ผมก็เอาตัวนี้มาด้วยนะครับผมตัวที่แบบว่าสุ่มตัวห้าดาวได้นะครับเออดวงดีเฉยเลยนะก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันเออมีความสามารถเก่งยังไงหรือกากยังไงอะไรเงี้ยจะได้บอกคนดูได้นะครับผม ก็มาลองเล่นทุกๆตัวที่เรามีเลยนะครับถึงมันจะไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ลองใช้ไงครับแล้วก็ตอนนี้ผมลงได้ละนะครับเดี๋ยวจะลองลงดูนะฮะปึ๊บอ่าโจมตีเป็นยังไงโว้โอเคกราฟิกสูงแล้วนะครับเดี๋ยวนะไม่ตายเหรอเลือดเหลือแปด up สี่ร้อยไม่นะมันไม่ได้นะเนี่ยจริงเราจะปล่อยผ่านเลยก็ได้นะครับเออปล่อยไหมปล่อยก็ได้นะไม่เป็นไรหรืออาจจะไม่ปล่อยอ่าผม up มาอีกขั้นหนึ่งนะ damage หกสิบแล้วก็โจมตีห้าวินาทีหนึ่งครั้งนะครับผมผมว่ามันอาจจะมันสามารถทำเป็นตัวที่สูงกว่านี้ได้ด้วยนะครับเอาห้าเอาห้าดาวสองตัวรวมกันนะครับน่าจะได้เป็นหกดาวนะโอเคผมลองมา up ต่อเลยนะครับผมอ่ะลอง up ให้ไปให้สุดดูนะครับตอนนี้ก็เกือบสุดแล้วนะครับ damage อยู่ที่สองร้อยสิบแล้วก็ cooldown ห้าวินาทีต่อไปขั้นต่อไปใช้เงินอัพเกรด หนึ่งพันหกร้อย ผมมาอัพ อี เอ็กซ์ พี หกดาวก่อนแล้วกันนะมันอัพถูกดีชมทุกคลิปเลยชมมาสามคลิปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยังชมต่อไปจนกว่าที่เราจะได้ตัวดีกว่านี้นะครับเราต้องหวังพึ่งน้องเพราะน้องเก่งมากๆเลยโอเคพันหกแล้วครับอัปเกรดเลยนี่นะครับ damage โอ้รู้สึกว่าสามารถที่จะหยุดเวลาได้ด้วยนะครับเฮ้ย มีพับหยุดเวลาเหรอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเล่นจนจบ story นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเจ้าตัวกาโร่มาใช้ซึ่งผมก็ลืมถ่ายต่อเฉยเลยนะครับก็เลยไม่มี insert นั้นแต่ผมได้กาโร่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงไปนะครับตัดไปตัดมานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันเป็นความผิดพลาดของผมเองเอาเป็นว่าต่อไปเนี่ยผมจะทำอะไรเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา กระเป๋าผมเต็มผมก็เลยทำการมารวมร่างนินจาพวกนี้เข้าด้วยกันรวมเป็นหนึ่งนะครับและเราก็ไปเล่น story ของทะเลทรายกันต่อเลยนะครับผมไป่ะ อู้เราเดินทางมาถึงด่านทะเลทรายแล้วทุกคน ยังคงเลือกโหมดยากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมว่าผมจะลงตัวแรกคือตัว อี เอ็กซ์ พี หกดาวสองตัวลงไปก่อนนะครับแบบเป็นการต้อนรับพวกคลิปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ลงการโล่ที่หลังนะครับ คุณผู้ชมครับดูมาถึงตอนนี้เนี่ยเบื่อกันหรือยังครับผมกลัวคนดูจะเบื่อมากๆเลยใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่ามีคนดูคลิปผมจบสักกี่คน
คือว่านูบอะง่วงนอนมากเลยนะ คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบเก้าแล้ว
Two thousand years later.
เอ่มคนดูครับอ้าวกระเป๋าเต็มอีกไอ้บ้าเอ้ยก็เดี๋ยวเราเอาให้อาจารย์คนนี้แล้วกันนะครับผมเขาเป็นอาจารย์ที่ไหนเขาชื่อว่าอะไรนะผมลืมชื่อเลยกาโลเออชื่อกาโลนะครับเนี่ยคือผมลงไว้ถึงนี่แล้วนะครับผมแล้วก็ภาพมันเป็นแบบจอแบบแปลกนะครับผมเออก็งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมกำลังจะลง story แบบเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าคนดูจะเบื่อหรือเปล่านะซึ่งผมก็กลัวคนดูจะเบื่อมากๆเลยนะครับผมพยายามจะพูดพยายามจะ entertain รักษาคนดูไว้ให้ดูจนจบคลิปนะครับใครที่ดูจบคลิปได้ในแบบขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะก็ผมลงในระดับปกตินะครับไม่ได้ลงแบบ อี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าจะแบบเน้นเร็วอะไรเงี้ย อี เอ็กซ์ เดี๋ยวแบบเลือดมันจะเยอะมันจะโหดเดี๋ยวมันจะนานนะครับหรือว่าเราจะไม่ผ่านกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาลง story กันต่อยาวๆเลยนะฮะคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนแล้วก็ผมเมื่อกี้ตู้มาแล้วนะครับมีซีเซอร์ห้าดาวนะครับแล้วก็มียามีแล้วก็มีอะไรเอาเป็นว่าตู้เกลือนะครับตู้เกลือมา สองสาม รอบแล้วนะครับ <laughs> ไปโอเคฮะเดี๋ยวเราก็มาลงตัวตามสูตรเลยนะครับผมนี่ <laughs> ตามสูตรนะครับผมยังไม่เลิกใช้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายใน story ทะเลทรายแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยไอ้ noob นี่นี่เริ่มไม่ noob แล้วหรือเปล่าครับเนี่ย ยัง noob อยู่นะครับผมแต่ก็เวลยี่สิบเก้าแล้วนะฮะเออไปเดี๋ยวเราเล่นกันเลยคิดว่าไม่น่าจะยากอะไรนะน่าจะผ่านได้แบบง่ายๆเลยแหละโอเคแล้วตอนนี้ผมก็จบ story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอู้เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็น่าจะได้ตัวโทโดห้าดาวมาครอบครองไว้ในมือแล้วแหละบอกเลยว่าแบบแจ่มมากอะนักวิ่งมันวิ่งเข้าไปอีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ้าละเราต้องเอานี้มาช่วยต้องอัพน้องน้องนักวิ่งแบบวิ่งเข้าไปสองตัวแล้วนะตอนนี้แต่ฐานเรายังไม่พังนะไม่เป็นไรเนาะคลิปที่แล้วมีคนดูหลายคนนะครับบอกว่าเอ้ยคลิปสั้นไปพี่สามชั่วโมงตัดเหลือสิบเอ็ดนาทีผมยังดูไม่อิ่มกันเลยก็ขอโทษด้วยนะครับผมกลัวคนดูจะแบบดูเบื่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาให้แบบว่านานกว่าเดิมนะครับนิดหน่อยเอาแบบว่าพอดีพอดีอ่ะไม่รู้ว่าพอดีสำหรับคนดูประมาณกี่นาทีก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ทำคลิปประมาณกี่นาทีก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอ่านี้ผมก็อัพกาโลมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวน้องโอ้โหเดี๋ยวนะเอ๋หนึ่งจุดห้าเก้า วินาทีแบบนี้มันคือ <laughs> เลขอย่างนี้มันคือยังไงคือมันบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจอ่ะดูดิเฮ้ย What the fuck งงเลยครับโอเคอัพต่อ damage สองพันเจ็ดร้อยแล้วนะครับระยะสามสิบระยะไม่ได้กว้างมากแต่ก็อัพสุดก็ถือว่าได้เลยนะครับแจ๋วเลยอ่ะเออแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราทำโทโดห้าดาวมาแล้วเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนเพราะว่าผมยังไม่เคยไปดูคลิปของตัวโทโดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวกาโร่เนี่ยก็ไม่เคยไปดูมาก่อนนะครับมีแต่คนดูเนี่ยคอมเมนต์บอกว่ามันเก่งเนาะเราจะได้เซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ย skill มันเป็นแบบนี้แบบนั้นนะอะไรเงี้ยไม่ไปดูมาเลยจริงอ่ะคือขี้เกียจดูใจซะที่ไหนแล้วอ่ะเนี่ยโหดูดิ damage หกพันสี่ร้อยแล้วนะครับโหเริ่มจะมีการแบบว่าทุ่มพื้นกระแทกพื้นแล้วนะทุกคนกระแทกพื้นแล้วนะกาโร่อ่ะเออโอ้โหแรงจัดบอกเลยแรงจริงครับ ชิลแล้วผมอ่ะนี่ damage แปดพันนะครับผมอัพสุด ตอนนี้ก็เลเวลตัวละครกาโร่อยู่ที่เลเวลยี่สิบนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมเชื่อเลยว่าน้องนูบน่าจะเลเวลสามสิบแล้วนะครับเออลืมอัปเดตไปนะครับว่าตู้เนี่ยผมแทบจะมาเช็คทุกๆชั่วโมงเลยนะครับก็มีแต่ตู้เกลือๆกังๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยไม่ได้สุ่มมานะถ้าแบบมีของดีก็คือถึงผมไม่ได้มาดูนะเรียบร้อยแชทผมแตกแน่เพราะว่าเวลาที่แบบตัวดีๆมาลงตู้อะไรเงี้ยโอ้โห คนดูแต่ละคนพี่พี่ตัวดีๆมาแล้วตัวนู่นตัวนี่มาแล้วนะครับแชทผมแตกแน่นอนอะแต่ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะเพราะว่าน้องๆก็หวังดีกับเราเลยนะครับ <laughs> ผมจะไม่พลาดตัวดีๆเวลามันมาลงตู้แต่ส่วนใหญ่ตู้มันเกลือเออไม่ชอบเลยอยากได้ตัวดีๆมาตัวเราก็เริ่มเริ่มโอเคแล้วนะเริ่มแบบไต่เต้าไปทีละขั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ชิวๆลงตัวไปแล้วก็แบบยูเนฟเคชิวๆนะคะเพราะว่าดีว่าแบบตัวโหดตึงเกินอะไรแบบนี้น้องๆคนไหนก็เห็นมีคนบอกว่าชอบซีรีส์แบบนี้เพราะว่ากำลังเล่นใหม่อยู่พอดีนะครับก็โอเคถือว่าใช้โอกาสนี้ในการเริ่มเล่นแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับถ้าผมรู้อะไรดีๆก็เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์แล้วก็บอกเพื่อนๆในคลิปนี้เลยเนาะแล้วก็ตอนท้ายคลิปนะครับเราจะมีขึ้นอ่าเป็น playlist ของซีรีส์ All Star ให้ได้ดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูด้วยเด้อแล้วผมไม่รู้จะลงอะไรแล้วตอนนี้คือ <laughs> ลงอะไรดีมันออกจากฐานมันก็มันก็ตุยอ่ะ ลงกาโลเพิ่มให้มันแบบไม่ได้ไม่ต้องออกมามองโลกข้างนอกเออลงเพิ่มไปเลยนะครับตังเหลือครับแบบลงลงไปเลย up up รัวๆนะครับผม โอ้โหดูดิผัดกันโจมตีอ่ะ <laughs> รัวๆจัดๆอ่ะโอ้โห โคตรเข้มโคตรตึงมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะด่านจิ๋วๆ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะทำโทโดห้าดาวนะครับผมเอาสี่ดาวมาสองตัวแล้วก็มาลงด่าน My Hero นะครับแป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับทำไม่ได้ยากด้วยนะไม่ต้องรอห้าดาวหรอกครับเอาสี่ดาวมามาทำเลยครับง่ายดีง่ายเดี๋ยวไว้ผมจะลองใช้เจ้าตัวโจทาโร่หยุดเวลาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องหยุดอ่ะเดี๋ยวไว้ถ้าลง Infinity ไม่ก็คลิปหน้าละกันเนาะเราจะมาลองใช้โทโดกับตัวหยุดเวลากันเด้อโอเคตอนนี้เราก็จบ story เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้เราสุ่มอันนี้ได้ด้วยนะครับผมสุ่ม spin รายวันนะครับโอ้โหเอาได้อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ อ๋อคือได้ อี เอ็กซ์ พี หกดาวเหรอใช่ไหม mega rare ว้าวแล้วก็เดี๋ยวเรามารับ sub กันต่อเลยนะครับเอาเฮ้ยค้างออกไปค้างนานซะด้วยนะประเด็นไหนๆก็ค้างแล้วถ่ายรูปไปก่อนโอเคเราก็มารับเพชรกันยาวๆครับอืมปึ๊บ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 กดรัวๆบอกเลย ว้าว ตอนนี้รู้สึกว่าเราเลเวลสามสิบเราจะปลดล็อกช่องนี้แล้วนะครับผมสามารถที่จะเอาตัวละครไปลงได้เพิ่มแล้ว ก็ขอเป็นน้องโทโดสี่ดาวกันเลยกันอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าโจมตีไวนะ damage ก็เบานะ <laughs> โอเค ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ อ๋อ เมื่อกี้คือไม่ใช่หกดาวนะครับ เป็นห้าดาวนะ ขออภัยด้วยนะครับผมฮีโร่โดม แล้วก็เลือกด่านที่สองแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ตัดครับ อ่าเราก็เล่นโหมดยากไปเลยละกัน คือเมื่อกี้มันง่ายเกินไง ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อย่างนี้เลย โอเคมา เราลองลงโทโดกันเลย เออ เห็นว่ามันแบบว่าถ้าแบบมันจะติดเผาไหม้แต่ต้องเป็นอันนี้เหรอใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงลงแบบยากไง เราเศร้าเลยกู เอายังไงดี <laughs> โอเค เฮ้ยนักวิ่ง เอ็งโอ้โห เลือดฐานเหลือสองไอ้บ้า อืม เป็นไง ไม่น่าเลย ไม่น่าคิดว่ามันง่ายอ่ะ จริงมันคือมันยากเว้ย เออ ผมมันประมาทเองแหละนะครับ <laughs> ประมาทเองขอโทษ โห โทโดอัพใช้เงินเจ็ดร้อยตังเอาอะไรมาพอล่ะครับ จะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> จะแพ้ไหมเนี่ย เล่นหลังๆก่อนแล้วกันนะ เออแบบ one shot one kill แท้ๆเลยนะเนี่ย ผมบอกเลย one shot one kill ครับ ดูได้อ่ะ นี่นี่หนึ่งที ก็คือตายแค่นั้นแหละ เออ ไม่พูดเยอะนะครับ คือมาจนถึงป่านนี้เนี่ย ตัวหกดาวที่เอาไว้ up level ก็ยังเป็นตัวที่มีประโยชน์ประโยชน์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไหนเราลองมาอัพตัวโทโดดูสิ นี่นะครับผมก็ยังปกติปกติดีสี่ดาวไม่ได้เก่งนะครับ ต้องรอห้าดาวมั้งถึงจะเก่งนะ คิดว่า แล้วก็อัพกาโลด้วย โอ้โห มาเพียบเลยแฮะจะไหวไหมเนี่ยน้อนน้อนจะไหวหรือเปล่าน้อนคนเดียวจะอยู่หรือไม่ อัพกาโลเพิ่มเลยครับ น้องเอาอยู่ครับ <laughs> สรุปคือเอาอยู่นะ โอ้ใช้เงินอัพแพงมากเลยนะน้องโทโด พันห้าปุ๊บเรียบร้อยครับอัพสุดละนะครับ โอ้แช่แข็งด้วยนะครับเฮ้ย แจ่มว่ะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับน่าจะเห็นแล้วเนาะเออมีการแบบว่าสามารถแช่แข็งพวก monster ได้ด้วยไม่ธรรมดานะเนี่ย คูรินก็ยังคงอยู่นะครับสรุปน้องเขาชื่อคูรินนะโอเคนะ โอเคตอนนี้บอสมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เรียบร้อย ก็คือว่าบอสก็นั่นแหละนะสู่ขีดแล้วนะแล้วก็ level up มานะครับ เรียบร้อย เคลียร์สำหรับคลิปนี้นะคะผมก็ใช้เวลาถ่ายทำมานานพอสมควรและเดี๋ยวผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไว้คลิปหน้าจะมาทำอะไรกันต่อทำโทโดห้าดาวแล้วก็อะไรเพิ่มเติมรอดูใน อี พี หน้าเลยนะครับแล้วก็ใครที่ยังติดใจอยากดูต่อยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งถึง อี พี สามนะครับเดี๋ยวจะขึ้น playlist ไว้ให้ที่มุมขวาของจอนะครับสามารถจิ้มเข้าไปดูคลิปได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งปรับแจ้งเตือนไปทั้งหมดแล้วไว้เจอกับนูบใน อี พี หน้านะครับจะเป็นอะไรต่อไปจะเป็นยังไงไว้รับชมกันต่อนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบมากครับอย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ไปก่อนละ สวัสดี